วันนี้เราจะแกะกล่องนะครับตัว HD Video Converter นะครับตัวนี้มันเป็นตัวแปลงระหว่างระบบ AV นะครับของวิดีโอสมัยก่อนนะครับซึ่งมีช่องเสียง 2 ช่องแล้วก็ ช่องวิดีโอ 1 ช่องนะครับเพื่อที่จะแปลงให้เป็นระบบ HDMI นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้าน Accessory นะครับ ตามร้าน IT ทั่วไปนะครับเผื่อใคร อยากได้ไว้ใช้งานนะครับเผื่อ จะแปลงจากเครื่องเล่น รุ่นเก่าๆนะครับอย่างเช่นแปลงม้วนวิดีโอนะครับ เพื่อเข้าไปในการ์ด capture นะครับเพื่อแปลงออกมาเป็น ไฟล์ดิจิตอลเป็นไฟล์วิดีโอแล้วก็เพื่อจะเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ เครื่องเล่นรุ่นเก่าๆนะครับไม่สามารถที่จะเล่นกับทีวีรุ่นใหม่ๆได้นะครับซึ่งเป็นพอร์ต HDMI นะครับ ก็ต้องอาศัยเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้แหละครับแปลงสัญญาณจาก AV นะครับ เพื่อให้เป็นสัญญาณ HDMI นะครับเพื่อที่จะไปเข้าทีวี หรือสื่ออื่นๆนะครับที่เป็นพอร์ต HDMI นะครับนะฮะเพราะไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ต้องอาศัยพึ่งเจ้าเล็กจิ๋วตัวนี้นะครับต้องมาดูกันว่าประสิทธิภาพ จะเป็นยังไงนะครับ แกะออกมา กล่องเล็กนิดเดียวนะครับ ข้างในก็จะมี คู่มือใบเล็กนิดเดียวนะครับต้องใช้แว่นอ่านแล้วครับตัวหนังสือเล็กมากนะฮะ แล้วก็ สาย USB นะครับเป็นสาย power นะครับสำหรับ ต่อ ตัวจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็เป็นสาย USB ทั่วไปนะครับจะเสียบช่อง USB ของคอมพิวเตอร์หรือเป็นอะแดปเตอร์ทั่วไปก็ได้ครับตัวนี้จะให้มาเฉพาะสายนะครับส่วน อะแดปเตอร์นั้นก็ ใช้ทั่วไปของโทรศัพท์ได้นะครับ นะฮะ อุปกรณ์จะเห็นว่าเล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวนะครับ นะฮะ จะเขียนว่ามินินะครับ AV to HDMI นะครับนะฮะ พอร์ต Input นะครับ Input ก็จะมี สีเหลืองก็คือวิดีโอนะครับ สีขาวแดงก็คือเสียงนะครับซ้ายขวานะครับ จะเห็นชัดเจนว่า Input นะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเขียนว่า Output นะครับนะฮะ Output ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต HDMI up นะครับ พอร์ต HDMI นะครับหลังจากที่แปลงแล้วนะครับ แปลงแล้วนะครับ ตัวนี้ เขียนว่า Full HD เลยนะครับคือ สามารถที่จะแปลงได้ถึงระดับ 1080 นะครับ แต่เราก็ต้องมาลองดูนะครับว่า จะแปลงได้ถึงระดับนั้นจริงหรือเปล่านะครับนะฮะ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ ข้างๆนี้ก็จะมีสวิตช์เลือกนะครับระหว่าง HD 720 กับ Full HD 1080 นะครับแล้วก็มี ช่องเสียบ USB นะครับช่องจ่ายไฟนะฮะ นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับวงจรน่าจะเล็กนิดเดียวนะครับแต่มาลองดูประสิทธิภาพนะครับ ว่าจะ จิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่านะครับ หาซื้อได้ตามร้าน accessory ทั่วไปนะครับราคาไม่ถึงพันนะครับ ตอนนี้เราจะทำการ ต่อ เจ้าตัวเล็กจิ๋วนี่เข้ากับวิดีโอเทปรุ่นเก่านะครับนะฮะ ก็คือ ต่อตามนั้นเลยนะครับ ภาพเสียงนะครับนะฮะ3จุดนะครับจากวิดีโอนะครับ มาต่อเข้าเจ้าตัวเล็กนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ต่อพอร์ต HDMI นะครับเข้ากับทีวี HDMI นะครับ นี่นะฮะ นะครับ หลังจากนั้นเราจะ play นะครับเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของ เจ้าเล็กจิ๋วนี่ว่าจะเป็นยังไงนะครับลอง play ดูนะครับ ที่วิดีโอก็เก่าเหลือเกินนะครับ จะสูญพันธุ์ไปแล้วหายากด้วยเครื่องเล่นพวกนี้ หลังจากที่พยายามเพลย์อยู่นานสองนานนะครับปุ่มมัน ใช้ไม่ได้เลยครับโอ้ นะฮะ ดูผลที่ได้นะครับจากจอ นะครับ ผลที่ได้จากการแปลงนะครับ นะครับ ในคุณภาพในเกณฑ์ที่ ดูได้นะครับนะฮะ สีสันในโทนที่ อ่อนนุ่มนะครับ ก็คุณภาพสมราคานะครับยังดีก็ไม่มีนะครับนะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับแปลงจาก เครื่องเล่นโบราณโบราณนะครับให้เข้ากับอุปกรณ์ สมัยใหม่ได้นะครับ นะฮะ ทีนี้เราจะลองปรับจาก 720 มาเป็น 1080 ดูนะครับว่ามันจะได้ไหม โอ้ได้นะครับ ได้ที่ 1080 นะครับ ภาพเต็มจอนะครับสวยขึ้นนะครับนะฮะ ก็ หาซื้อกันมาใช้ได้ครับ นะฮะอุปกรณ์ชุดนี้ตัวนี้นะครับ AV2HDMI นะครับ MINI AV2HDMI นะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ การต่อ วิดีโอเข้ากับ ตัว AV2HDMI นะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเข้าการ์ด capture นะครับ การ์ด capture ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เข้า ตัวโปรแกรมจับภาพในคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จับภาพออกมาเป็น ไฟล์ดิจิตอลนะครับ เพื่อจัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามันจะ จัดเก็บได้เป็นยังไงนะครับ โอ้นะครับ ดูภาพบนจอนะครับ นี่ เป็นภาพที่ได้จากผ่านตัว AV to HDMI นะครับนะฮะ เข้าไปในโปรแกรม จับภาพบนจอคอมพิวเตอร์นะครับ นะฮะ นี่ โอเคเลยครับ ตอนนี้นะฮะ ภาพที่ได้ก็ คมชัดเหมือนต้นฉบับนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ นะฮะ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการ์ดเล็กๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์เล็กๆตัวนี้นะครับนะฮะ ทีนี้ผมจะลองปรับมาที่ Full HD นะครับ 1080 นะครับว่า มันยังจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ปรับมา ที่ตำแหน่ง 1080 นะครับ โอ้ ไม่มีภาพเกิดขึ้นเลยครับ ไม่มีภาพเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่า สำหรับ การบันทึกนี่ ใช้ 1080 ไม่ได้นะครับ โอ้ ใช้ได้แต่ 720 นะครับสำหรับการ capture ของผมนะครับ แต่เข้ากับทีวีเมื่อกี้นี้ได้ถึง 1080 นะครับ เราจะลอง record ที่ตัวโปรแกรมดูนะครับ ตอนนี้ผมทำการ record แล้วนะครับ record ตัวโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อจับภาพออกมาเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ จากเครื่องวิดีโอเครื่องนี้นะครับนะแหล่งสัญญาณต้นฉบับคือจากวิดีโอเครื่องนี้นะครับ แปลงผ่านในตัวจอเล็กๆนี่นะครับ MINI AV2HDMI นะครับ แล้วเราจะลอง play ดูนะครับว่าภาพมันจะคมชัดเหมือนต้นฉบับไหมเราจะเปิดดูไฟล์ ที่บันทึกเมื่อกี้นะครับว่า มันจะ ออกมาคมชัดหรือเปล่า โอ้ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ คุณภาพก็โอเคครับ เหมือนต้นฉบับเลยนะครับสำหรับ การบันทึกออกมาเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ นะฮะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ตัวเล็กจิ๋วนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ครับนะฮะ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ก็ ซื้อหามาใช้งานได้นะครับ